สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผมวันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับมีรถมานำเสนอนะครับ สำหรับรถคันนี้เป็นรถปีห้าสี่นะครับ ขออนุญาตนะครับกลัวบอกลูกค้าผิดนะครับขออนุญาตนะครับดูเพจนิดนึงนะครับ อ๋อเป็นรถปีห้าสี่นะครับคันนี้นะครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องดูเพจนะการสังเกตรถนะครับว่าเราจะดูยังไง นะครับตัวนี้นะครับมันจะขึ้นเลขสิบเอ็ดนะครับก็คือตรงกับปีห้าสี่นะครับ บอดี้ของรถประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับผม นี่นะครับ เป็นรุ่นเจ็ดสปีดนะครับหกเกียร์เดินหน้าเจ็ดเกียร์ถอยหลังนะครับผม นี่นะครับประมาณนี้นะฮะโดยรวมนะครับผมพี่น้องท่านใดมองหารถใช้นะครับ ราคาไม่แรงนะครับผมคันนี้ผมตั้งไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ มีเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับผมช่วงล่างแน่น อ่านะครับขับทางไกลได้เลยนะครับก็มีสีตำหนินะครับคันนี้นะครับ บอดี้ทั้งรถอ่าทั้งคันนะครับสวยนะครับผม ก็คือสีนะครับมีตำหนิตรงนี้นะครับพี่น้องนะครับผมให้ชมกันก่อนเลยราคานี้ไม่รวมเก็บสีนะครับ นี่นะครับเอาทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ นี่คือเขาใช้น้ำมันเกรดดีนะครับเกรดพรีเมียมนะฮะเวลาเติมไปถ้าสีอ่าถ้าน้ำน้ำมันเจอกับสีจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะฮะเจ้าของเติมกับปั๊มเชลอย่างเดียวเลยนะครับผม อ่าออกเทนมันสูงนะครับในเมื่อออกเทนสูงก็คือค่ากัดนะฮะถ้าโดนสีรถก็ซื้อกัดได้นะครับผม ตั้งราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นรถปีห้าสี่นะครับผม ระบบหน้าระบบดิสหน้าสี่ล้อนะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบมองหารถใช้ก็ทักมานะครับผม มาดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดูโอนะครับผมเครื่องยนต์ดูโอนะครับ <coughs> ดูเบาะกันก่อนนะครับผมให้ชมกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับผม เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ไม่ลดนะครับราคานี้ไม่ลดนะครับผม นี่นะครับ รถมาถึงบ้านเมื่อคืนนี้นะครับ นะครับ ขายตามสภาพเลยนะครับนี่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับรถขับทางไกลได้เลยนะครับ ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับผม สีมีตำหนินะครับ เครื่องยนต์นะครับ นะครับไม่มีไอนะครับผม นะครับวันนี้สตาร์ทแล้วนะฮะ เป็นระบบน้ำน้ำน้ำบนนะครับตัวนี้นะฮะ น้ำบนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องเครื่องนะครับผมการันตีให้เลยเครื่องดีมากนะครับ นี่ครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบนะครับก็มาดูรถก่อนนะครับที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ราคาตั้งไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผม ขายตามสภาพนะครับไม่มีรับประกันหลังการขายนะครับผม นะครับพี่น้องดูคลิปให้จบนะครับ แอร์เย็นนะครับช่วงล่างแน่นนะครับผม นะครับขับมาจากโคราชนะครับคันนี้ครับ ทดลองวิ่งมาแล้วสี่ชั่วโมงนะครับ พี่น้องท่านใดมองหารถใช้ในราคาไม่แรงไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับผม โทรมาหาผมได้เลยนะครับผมจักริน ศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกนะครับเป็นเบอร์ไลน์เลยนะครับเบอร์นี้นะครับผม นี่นะครับพี่น้องชมกันจะๆนะครับ มีข้อสงสัยต้องการข้อมูลเพิ่มนะครับโทรมาเลยนะครับไม่ต้องพิมพ์ข้อความนะครับผมโทรมาเลยนะครับ โทรมาไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าคนเรามีสิทธิ์ถามกันได้ทุกคนนะครับ นะครับบางทีผมไม่ได้อ่านข้อความนะครับผม อย่างถือว่าใช้ได้อีกยาวนะครับผมนี่นะครับ อย่างลูกค้าน่าจะเพิ่งเปลี่ยนมานะครับกระจกหน้าเดิมนะครับผม อย่างยังอีกยาวอยู่นะครับผมนะครับ สีก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับมันจะมีตรงเติมน้ำมันอย่างนั้นนะครับที่ตำหนินะครับ นะครับท่านใดที่มองหารถใช้รีบเลยนะครับผม ศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกนะครับ ศูนย์เก้าสามสามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกครับผม ดูรถได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ